มาดูวิธีการโหลดโปรแกรมใหม่ ใช้งานในคอมและโน้ตบุ๊ก ทำคลิป2รอบ3รอบแหละ อันดับแรกเข้ามาใน Google จะเป็น Chrome ก็ได้ Firefox ก็ได้นะ และพิมพ์คำว่า i download zone นี่ลักษณะนี้แหละ ให้ขึ้นแบบนี้ แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้เลย มันจะมีรูปแว่นขยายตรงนี้ให้เราคลิกเข้าไปเลย ตรงนี้นี่ให้เราเขียนชื่อโปรแกรมที่เราจะโหลดลงไปนะ ยกตัวอย่างเป็น Acdsee Pro เสร็จปุ๊บเราก็กดค้นหา มันจะขึ้นมาลักษณะนี้แหละ ให้เรากด Ctrl ตรงคีย์บอร์ดค้างไว้ก่อนก็ได้ แล้วค่อยเปิดนะ ตรง CTRL ตรงคีย์บอร์ด เพื่อเปิดหน้าต่างให้เป็น2หน้าต่างขึ้นมาแบบนี้ แต่ถ้าเรากดเลยมันจะเป็นหน้าต่างเดียว มันขึ้นมาแบบนี้แล้วก็คลิกมา แล้วก็เลื่อน cursor ลงมาตรงนี้นะ เลื่อนลงมา ให้เรามาเจอตรงนี้นะ นี่แล้วก็กดเข้าไปเลย แต่โฆษณามันจะขึ้นมาเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นเว็บฟรี พวกนี้เราปิดลงไปนะ คือถ้าโฆษณาขึ้นแบบนั้นเนี่ย ปิดลงไปนี่ มันจะมากวนเยอะมาก กว่าเราจะโหลดได้เนี่ย โอ้โห ต้องหลายรอบมาก ปิดลงไหม ปิดลงหรือไม่ลง ปิดลงไม่ได้ถ้ามันไม่ลง คลิกมาใหม่ มาเปิดใหม่อีกรอบ เปิดตัวใหม่ไปเลย ตอนนั้นทิ้งไป แล้วก็เลื่อนลงมาให้ทันเวลามัน พอโฆษณามันชอบขึ้นมา คลิกเข้าไป ตัวนี้ก็โฆษณายังไม่ใช่ เราก็คลิกเข้าไปใหม่ ดูก่อนนะว่ามันจะได้ไหม อันนี้ก็ไม่ได้ โฆษณาขึ้นมา ปิดลงไปใหม่ เปิดใหม่ตัวนี้ก็ไม่ใช่นะ มันเป็น เขาเรียกว่าโปรแกรมหลอกขึ้นมา ไม่ใช่ ปิดลงไปใหม่ โหลดใหม่ จนกว่ามันจะขึ้นคำว่า save link ตรงนี้นะ คือจำคำเดียวนี่แหละ ถ้า save link คือใช่แล้วแหละ ไฟล์ของมัน แต่ว่ามันยังจะมีโฆษณาขึ้นมาแทรกอีก ให้เลื่อนลงมาข้างล่าง ตรงคำว่า next นี่ กด next เลย ตัวนี้นี่ มันขึ้นมาลักษณะนี้ก็น่าจะไม่ใช่ปิดลงไป ปิดโฆษณาพวกนี้ลงไปอีก แล้วมากด next ใหม่ นะกด next ใหม่จนกว่ามันจะขึ้นลักษณะนี้นะนี่ลักษณะนี้ ให้จำหน้าตามันจะเป็น ดาวน์โหลด ลักษณะนี้นี่ สองตัวนี้ให้เลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้หรือบางทีมันอาจจะโชว์เป็น Google Drive ก็ได้ ลองคลิกเข้ามาดูก่อน เลือกตัวใดตัวหนึ่งนะ อันนี้ยังไม่ใช่ปิดลงไปอีก เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ไม่ใช่มันหลอกขึ้นมาไม่ใช่นะ เปิดใหม่ <coughs> คือถ้าเกิดว่าคนไม่เคยโหลดนะ จะโหลดไม่ได้เลยแหละ เพราะว่ามันโฆษณาขึ้นมาเยอะ อันนี้ก็ไม่ใช่อีกลองไฟล์บนดูนะ ไฟล์บนดู ถ้ามือใหม่ยังไงก็ไม่รู้วิธีโหลดแน่นอน คลิกเข้าไปใหม่ อันนี้มันก็โฆษณาขึ้นมาอีกไม่ใช่ปิดลงไป กดเข้าไปใหม่ คือเราก็ทำซ้ำๆจนกว่ามันจะได้ ไม่ได้เอาใหม่ จนกว่ามันจะขึ้นมา ลักษณะนี้นะ คือ เดี๋ยวก่อนตัวนี้ใช่หรือเปล่าวะ600 เมก อาจจะใช่ สมมุติว่า ลองกดโหลดดูก่อนว่ามันใช่หรือเปล่า อาจจะใช่นะใน Acdsee Pro อยู่ ถ้ามันขึ้นชื่อของโปรแกรมของเราที่โหลดนะก็คือใช่แหละ แต่บางทีมันขึ้นมาแบบนี้แต่ถ้าไฟล์นี้นะ นี่มันขึ้นมาตรงนี้นะจนกว่ามันจะเสร็จนู่นแหละมันจะไปอยู่ที่ดาวน์โหลด สมมติว่าเรากดไฟล์ล่างดูก่อนนะไฟล์ล่างมันจะขึ้นมาที่ท่าไหน ไฟล์ล่างเนี่ย เอาใหม่ ลองอีกรอบ นี่บางครั้งมันจะขึ้นมาลักษณะนี้นะนี่ คือเพราะว่ามัน2ไฟล์ไงแต่ถ้าเป็น Google Drive มันอาจจะขึ้นอีกแบบหนึ่ง นี่คือมันจะขึ้นให้เราดาวน์โหลดลักษณะนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเราคลิกมาแล้วก็คือชื่อของโปรแกรมต้องตรงกัน นะตรงกัน ตรงนี้นี่รอมันจนเสร็จนู่นแหละ พอเสร็จปุ๊บนี่มันจะมาอยู่ที่ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดตรงหน้าคอมในตรงนี้นะ เดี๋ยวรอมันก่อน ทีนี้ตัว รหัสเนี่ยมันจะบอกเราอยู่ใน หน้าตรงนี้นะนี่คือรหัสแตกไฟล์ก็คือ SBZ คือตอนแตกไฟล์น่ะ ต้องเป็นรหัส SBZ นะแตกไฟล์ออกมา คือเราต้องลงโปรแกรม WinZip หรือ WinR แหละ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งตัวนี้ให้มันเสร็จก่อนเราจะแตกไฟล์ให้ดู เสร็จสิ้นแล้ว ก็มาแตกไฟล์ต้องแตกไฟล์นี่ เราต้องลงโปรแกรม WinRAR ก่อนนะ WinRAR หรือ WinZip ก็ได้ นะ WinRAR ตัวนี้นี่ WinRAR ตัวนี้เลย WinRAR ลักษณะนี้นะ นี่ให้เราลงตัวนี้ก่อน คือถ้าไม่ลงโปรแกรมตัวนี้มันอาจจะ อยู่ในไฟล์ ISO ก็ได้นะ ถ้าลงแล้ว คลิกขวามือแล้วก็เลือกตรงนี้ Extract to นี่ชื่อของมันเลยตรงนี้เลย และเราใส่ SBZ ลงไปรหัสที่บอกเมื่อกี้ SBZ และกด Enter เลย รหัสไอ้ตรงนี้นี่นะทุกไฟล์สำหรับเว็บตัวนี้นะ จะเป็นรหัสนี่ส่วนมากนะจะเป็นรหัส SBZ เดี๋ยวจะทำสอนอีกคลิปหนึ่งให้มันเป็น2คลิปเพราะว่าไฟล์มันไม่เหมือนกัน เผื่อมือใหม่ที่จะเข้ามาโหลดนะ อาจจะ โหลดไม่ได้ เพราะว่าโฆษณามันเด้งขึ้นมาขัดขวางเยอะมาก จะเป็นไฟล์ Windows ไฟล์ตัดต่อเสียงหรือไฟล์โปรแกรมต่างๆก็เข้าโหลดได้ แต่วิธีใช้งานนั้น หรือวิธีลงก็ไปศึกษาอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะใน YouTube มาแหละ มันมีวิธีลงวิธีใช้งาน ที่คนอื่นเขาทำสอนเอาไว้เยอะแยะอยู่ ตัวนี้ก็รอมันแตกไฟล์จนกว่าจะเสร็จ เสร็จแล้วถ้าเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นลักษณะนั่นแหละ ทีนี้ตัวนี้นี่เรา จะเก็บไว้ก็ได้หรือไม่เก็บก็ได้นะแต่ถ้าเกิดว่า บางไฟล์ต้องเก็บเนื่องจากโปรแกรม บางโปรแกรมนะมันจะมีไฟล์ exe นะ อันนี้ใช่ไหมเข้ามา ตัวนี้มีวิธีติดตั้งบอก มันจะมีตัว crack กับ K เยน ตัวนี้ตัวคีย์ตัวนี้นี่บางทีต้องปิดโปรแกรมไวรัสซะก่อนนะ ถ้าไม่ปิดโปรแกรมสแกนไวรัสนะมันจะเปิดไม่ได้ คือโปรแกรมไวรัสจะกินไปมันจะมองเห็นเป็นไฟล์ ไวรัส exe แต่ความจริงมันก็ไม่ใช่ ไวรัสแต่มันเป็นตระกูล exe นะ ต้องไปปิดซะก่อนถ้าไม่ปิดก็จะไม่ได้รหัสตัวนี้นะวิธีลง โอเคนะวิธีลงก็ไปศึกษาอีกทีหนึ่งแล้วกัน แต่สำหรับคลิปนี้คือสอนวิธีโหลด เอาจบไว้แค่นี้ก่อน